ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังขออนุญาตนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม ระดับ ระดับประถมศึกษา หนึ่ง ห้องระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สอง ห้องและมัธยมศึกษาตอนปลาย สาม ห้อง สอบด้วยระบบ Digital Testing ณ โรงเรียนค้อวังวิทยาคมร้อยละของผู้เข้าสอบ แปดสิบเก้าจุดสามสอง จัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการรายวิชาทักษะการเรียนรู้ของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล สี่ แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังดำเนินการสอบเก็บคะแนนระหว่างภาคเรียนแบบออนไลน์ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล สี่ แห่ง ครูผู้สอนคนพิการจัดโครงการศักยภาพนักศึกษาพิการด้านการดูแลสุขภาพประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ครูผู้สอนคนพิการลงพื้นที่ พบกลุ่มจัดกิจกรรมสำหรับนักศึกษาคนพิการภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่ สี่ ตำบลอำเภอค้อวัง การศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมชวนน้องอ่านหนังสือ จัดกิจกรรมวันวาเลนไทน์ จัดกิจกรรมเกมบิงโกผลไม้ งานอื่นๆตามนโยบาย เข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระกล่าวอุดมการณ์รักชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติในทุกวันจันทร์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง ร่วมทำความสะอาดทำกิจกรรมห้าสกวาดใบไม้ภายนอกสำนักงานณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังดำเนินการบันทึกข้อมูลพัฒนากำลังคนระดับจังหวัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานณห้องประชุมศาสตร์พระราชาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง เข้าร่วมประชุมชี้แจง การดำเนินงานการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร เข้าร่วมการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอำเภอค้อวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังจัดเตรียมสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต โดยเข้าทดสอบระบบดิจิทัล Digital Testing ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเรียนที่สอง ณ สนามสอบโรงเรียนค้อวังวิทยาคม เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานและชุมชนอำเภอค้อวังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาที่ว่าการอำเภอค้อวัง เข้าร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสำนักงานและระบบไฟฟ้าภายในอาคารณสำนักงานเกษตรอำเภอค้อวัง เข้าร่วมแข่งขันกีฬาสกรอีสานเกมครั้งที่ เจ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือณสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านระบบ Microsoft Teams ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร มอบของสนับสนุนเพื่อนำไปมอบให้เหล่ากาชาดยโสธรเนื่องในงานวันสถาปนาจังหวัดและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภอค้อวัง เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงดำรงศาสตร์พระราชา น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังรับการประเมินการคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต ได้แก่ สาขาบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเขตประเภทข้าราชการครู และสาขาหน่วยงานการศึกษาสถานศึกษาประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังร่วมนิเทศติดตามการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียงเพื่อขอรับการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไทยเจริญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดชุม และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคำเขื่อนแก้ว ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมประชุมโครงการบูรณาการแผนชุมชนระดับตำบล ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสี่ตำบลอำเภอค้อวัง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอค้อวัง ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอค้อวัง เข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงานไตรมาสที่สอง ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าวเป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริงภายใต้ยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ด้านการกลุ่มเป้าหมายจัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้เรียนขยายแหล่งเรียนรู้ผนึกกำลังภาคีเครือข่ายและพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานคุณภาพยั่งยืนต่อไป